สวัสดีครับผมเจอแค่เจอครับผมวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการเก็บเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดสิบโดยใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ เผลอๆไม่ถึงชั่วโมงครึ่งด้วยนะครับผมตีไปอ่ะชั่วโมงหนึ่งถ้าเร่งจริงๆนะครับชั่วโมงเดียวก็ สามารถเร่งเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดสิบได้แล้วนั่นเองนะ อ่ะโอเค วิธีการสร้างตัวละครใหม่เนี่ยทุกคนคงสร้างตัวละครเป็นอยู่แล้วเนอะ อ่ะผมเคยอัดวิดีโอไปแล้วนะครับวิดีโอที่บอกว่าการเก็บเลเวล training ground นะครับเก็บเลเวลให้เร็วสุดทำยังไงนะครับเก็บเลเวล training ground หนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเมื่อเราเก็บเลเวล training ground หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยให้เราไปที่นี่นะครับ ไปที่พายอนครับไปที่พายอนก่อนนะแล้วก็ไปที่นี่นะครับตามผมมาปั๊บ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 ขอคัดไปตอนที่ถึงเลยนะ อ๋อผมลืมบอกนะครับเงิน M ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นยี่สิบห้าแล้วมั้ง นะคนกลับมาเล่นกันนะครับ เพราะมีกิจกรรมนี้นั่นเอง ให้เรามาพายอนนะครับ แล้วก็ คุยกับไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะอ๋อ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย มันจะให้เรารับภารกิจนะครับก็จะมีภารกิจอยู่ห้าตัวด้วยกันเนอะพูดง่ายว่ามันตีแค่สองตัวนะครับแต่ละ quest เนี่ยมันตีแค่สองตัวเท่านั้นเนอะสองตัวนะครับ ตั้งแต่เลเวล หนึ่งถึงเลเวลยี่สิบถึงสามสิบนะครับอย่าออกจาก training ground เลเวลต่ำกว่ายี่สิบนะครับให้ยี่สิบขึ้นมานะครับแล้วก็มารับ quest ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วเข้าไปตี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 ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงด้วย สิบนาทีด้วยแล้วก็มาส่ง quest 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 ให้เลเวลเกินสามสิบขึ้นไปนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อ่ะเข้าไปตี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 ให้ครบทุก quest นะครับแล้วก็ไปส่ง quest นั่นเองอ่ะแล้วก็ ไปที่นี่ต่อครับ ไปที่ มอล็อกก่อนนะครับเมื่อเราเลเวลสามสิบเอ็ดส่งได้ถึงสามสิบเอ็ดนะครับ ส่ง quest อันนั้นน่ะได้ถึงสามสิบเอ็ดแล้วก็ไปมอล็อกต่อ นี่ก็ไปหนอนดินนั่นเองนะเออไปหนอนดินนี่ครับ ปึ๊บเข้าวับปั๊บวิ่งนะครับโอ้โหวิ่งลงพอดีเลยนั่นเองนะ แล้วก็ปึ๊บวิ่งครั้งหนึ่งนะครับ อ่าใกล้ๆอย่างนี้ครับ ปึ๊บเอาใส่เอนะครับ นี่ครับ น้องโอ้ยบอกกันไม่ทันเนี่ย ไปต่อ ลงมาหนอนดินนั่นเอง ช้าช้าหน่อยก็สองชั่วโมงครับเสร็จแต่จริงอ่ะแป๊บเดียวนี่ครับชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเดียวนี่ครับถ้าคนเล่นจริงๆอ่ะและยิ่งมีพีทนี่ครับโอ้โหแหลมเลยเองนะคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็รับ quest ให้หมดเลยนะตีมทุกตัวครับส่ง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 จนเลเวลประมาณสักสี่สิบเอ็ดนี่ครับไปต่อนี่ครับ พอเลเวลสี่สิบเอ็ดแล้วไปต่อหรือไม่ไปไหนนี่ครับ ไปนี่ครับ กลับเมือง ไปดันออกนั่นเองนะ เออเราจะไปดันออกเนี่ยวิธีการไปดันออกก็ไปนี่เลยครับปุ๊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 บ เนี่ยก็ ไปพอนเทล่านี่ครับ แล้วก็ไปนี่ต่อ คุย warp กับตัวนี้นี่ครับ ปึ๊บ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 มันจะมี warp ดันออกอยู่ข้างล่างเนอะไปดันออกครับ นี่นี่แล้วก็เข้านี้ไป เมื่อเข้านี้ไปเสร็จปุ๊บคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับ แล้วก็รับภารกิจพวกนี้หมดเลยตีตามภารกิจเลยนี่ครับในเดินขึ้นไปหน่อยนี่ก็เป็นดัน dungeon ออกนะ ตีหมดเลยนี่ครับตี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 แล้วก็ ตีข้างนอกนี่นะเก็บเก็บให้หมดนะครับตีตัวไหนก็ได้นะครับรับ quest มาแล้วก็ตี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 นี่ครับจนเลเวลประมาณห้าสิบเอ็ดนี่ครับเมื่อเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยเราก็ ไปที่นี่ต่อครับ แป๊บเดียวนั่นแหละนะครับตีแค่สองตัวนั่นเองนะ สองถึงห้าตัวอะไรพวกนี้นี่ครับแป๊บเดียว นี่ก็ไปมอลูนนี่ครับ ไปมอลูนเพื่อที่จะ ปึ๊บนี่ครับ ซื้อ warp นี่ครับ แล้วก็ซื้อ warp ไป นี่ครับซื้อ warp คนนี้ได้ คนนี้ได้นี่ครับ ซื้อ warp เพื่อไปแมวน้ำมันเองนะครับ เอ้าเขาไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่นี่ครับมีมี warp ไหน warp warp แมวเจอแล้วเนี่ยมาแล้ว ปึ๊บเปิด warp เนี่ย yes ไปได้ ไปแมวน้ำแล้วให้วิ่งขึ้นนะครับไปจุดจะไปจุดด้านบนนั่นเองนะ ยิงขึ้นไปจุดด้านบน นี่นะ โอเค แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่า รับภารกิจที่หมดเลยนะปึ๊บนะครับ รับภารกิจจริงก็รับแค่สามอันแรกก็พอนะ ตีทีละสองตัวนะครับ ก็ได้แล้วเนี่ยนะ จนเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ และคราวนี้ไปที่นี่ต่อครับ หกสิบเอ็ด แล้วนี่ครับ แบบอย่างรวดเร็วเลยนะ ถ้าแบบมี skill เล่น Knight ก็ skill bash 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 เลยนะครับ เล่น Archer ก็เล่น Archer ก็เบิ้ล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 เลยเองนะ อ่า เราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นคืออิสลูดนั่นเองนะ อิสลูดตุ๊ดนี่ครับอ๋อไม่ใช่นั่นเองนะนะเราว่าไปอิสลูดนะครับ เพื่อไปนี่ครับ เพื่อไปเบียรันนั่นเองนะ หรือเรียกกันสมัยก่อนว่าบาบิลันนั่นเอง จะเรียกเบียรันก็ได้นะครับ เรียกเรียกไปเถอะนะครับ เข้าใจตรงกันก็ถือว่าใช้ได้แล้วนั่นเองนะ warp นี่ครับซื้อ warp จากตรงนี้แล้วก็ไปแล้วก็ warp ไปนี่ครับ จะ job ห้าสิบแบบรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอีกตัวด้วยนะคือเสกนะครับ มันมันเก็บเร็วเร็วดีนะครับ วิ่งครับวิ่งขึ้นไป วิ่งเข้า warp นี่ครับ ยิงก่อนครับปัก ใส่หมวกงูนี่ครับ แล้วก็เข้า warp ขึ้นไปตรงนี้นะ อ่า ยังไม่ครับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนั่นเองนะ ชั้นนี้ ยังไม่สุดนะครับ ก็คือแบบ quest หนึ่งอ่ะมันขึ้นหนึ่งเวลเลยนะครับ เออ quest หนึ่งขึ้นหนึ่งเวลเลยนะครับ ก็คือขึ้นเยอะมากเลยนั่นเองนะ ขึ้นไปนะครับ ยิงเล่นก่อนนะครับ อันนี้คือฮันเบิลนะครับผมสร้างเอาไว้ เพราะเดี๋ยวในอนาคตนี่อาจมาเล่นฮันเบิลกันนะครับ เข้าอันนี้ไปครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เดี๋ยวผมส่ง quest ให้ดู ส่ง quest นะครับ อัพเลยเห็นไหม อัพเลยนะครับ แล้วก็อัพปึ๊บปึ๊บ เข้าไปนะครับ ยิง ดอกละห้าร้อยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ธนูลมนะครับ ไม่ใช่ธนูลม อ่ะ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ รับ quest นะครับ จนแล้วเจ็ดสิบ ยิงยิงยิงที่เนี่ยแหละ แล้วเจ็ดสิบนะครับก็ครบแล้วนี่นะ ครบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็เป็นอันสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพกันได้เลยนั่นเองนะ สบายบือสะดือโบเลยนั่นเองนะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเก็บเลเวล หนึ่งถึง เจ็ดสิบ วิดีโอนี้เดี๋ยววิดีโอหน้าไปเจาะรูกางเกงในกันนะครับโอเคแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะสวัสดีครับบ๊ายบาย